อย่าหาร้องก่อน
ไอ้ตัวไอ้กูเดียวเดี๋ยวกูเดียวนะครับถ้าแบบตัดอะไรนะครับ
ที่บอกเราดีเรานี่ไงเยอะ
เดี๋ยวกูเดียวมึงแรงมึงอะไร
บออย่าแก้อย่าแก้บอ
ไปตามไม่ทาง
3 นาทีครับ
1 3 5 7 9
ให้บวกให้บวกครับ
ฮะ
บวกคำตอบ3 นาที บวกเร็วเอามี ปากกาดินสอให้เอา
บวกกันบวกกัน
เอา
เก้า
9 7 16
9กับ1รีบเหลว
เอา
8กับ2รีบเหลว
จดไม้จะจดไม้เอา
อ๋อถอดได้ถอดได้
จดได้เอา
อ๋อแจ็คฮะ9 1 9 1 9 บวก 1 10
เอาเก็บบอกดังๆ
ฮะ7 3
8กับ2เลยไปนะ
เสียบกนี่มาเลขกี่อ๋อเลขกี่
โอ้เลขกี่
แปด
เร็ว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 
28
5 ต่อ 5
9 บวก 5กันเลย
มาได้50
28
ตอบอะไร
28
ตอบ28ใช่ไหมมาผมจดให้28นะครับ คำตอบ28เชิญ
ห้ามจับเส้นนะจับเส้น
ไป อินโด ลาว
โอ้ยร่อยครับ
ไเวียดนามไอ้
ไอ้เล่นเซียวนี่
ข้ามไหมข้ามไหม
ข้าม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 ไอ้ไรน้ำไม่จำเลย เวียดนามจีนมาเลย
ข้ามไหมข้ามไหม ข้ามไหมข้ามไหม
น้ำไม่จำเลย
ต้องไปให้นี้
มาเลเซีย ไป
กัมพูชา เลยก็เราเที่ยวเป็นสิบลูก จัด ปล่อยไล่แล้ว กินโดไม่ตาย
เปลี่ยนนะเปลี่ยน
ข้าม
ข้ามไป
ข้ามข้าม
เนี่ยที่มัน
บูนายบูนาย
ไป
ดันไม่จำเลย
วิ่งครับไม่เดิม วิ่งครับไม่เดิมจาน
เอา
นะครับ
เอา
เอา ถึงเลย ถึงเอาแก่ นะครับ แก่นะครับพอ เวลานะครับ เตรียมตัวเวลา นะครับ
ออกมาออกมาไปที่
เข้าใจนะ
เที่ยวนี่แหละพัด
ดูนะกับปั๊มก็ละเดียวเดียวเดียวต้องอีกกันวะ ไม่ได้ ปั๊มมันเตียวแหละกันเตียวมันเดิน
เขาพนันกันเดียวก็
ก็ ยังต้องรอเลย
อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหนเจ๊
เอาได้ของอะไรนะหรอกอ่ะแต่มองกันนะครับ
น่าเอาลูกหินตั้งตรงนั้นลูกร่องลูกนี่จริงบ่ได้ดุด
เอาที่เกี่ยวของเกี่ยวหา
ไก่ครับไก่ครับไก่ครับ
เอาไปเอามันนะ
ตามหลักปิดมันกัน
กรรมการเลยครับนะห้ามบอกนะ เอ้า หยุดนะหยุดนะ ให้บวกเฉพาะเลขคี่1 ถึง 10
นิ้วมีเราใส่นิ้วเลย
อยากกดอยากได้เชิญ
ได้
อยากกดได้เอา
เนี่ยเขามีแล้วมีแล้ว นี่ทันนี้
เอา3 นาทีบวกเลขคี่1 ถึง 10
7 1
93
วันที่
มันจะเผานะ กองเกียร์อยู่ล่างไว้กองเกียร์
ใจเย็นๆไม่ต้องแค่ข้างล่างช่วยกันบ้านเรามีนี่
อาด้ามอาด้าม
อาด้ามเอว ฮะเจ็ดหนึ่งเก้าสาม
เก้า
มาด้วย
บวกผลลัพธ์ได้ครับ
รวมกันผมไม่รู้เดี๋ยว
รวมหมดเลย
โอเค
มาผมนะ
มาทำกัน
อะไร
รวมแบบหมดเลยเดี๋ยวจะไปหนังบวกกัน ไม่เรากลับบ้านก่อน ไม่หน่อยเจ้า เวลายัง
ไม่มีเวลา
ไม่มี เลยถึงนาที
8 2 20 30
เอาตัวเดียว
10 วินาที
เขียนไปเลยเขียนไปเลย
มาได้
กี่บ้า
เขียนไปเลย เราไปเอาตัวเล็ก
อ้าวผ่าน
กลับไม่กลับไม่ กลับไม่ มาเลเซียเราคาบนคาบนมาเลเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ข้ามคนข้ามคน กัมพูชา บรูไน อินโด
สิงคโปร์
อะไรนะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ถูก
ตั้งการเด่นตั้งการเด่นก็ตั้งการเด่นตั้งการเด่นเออเลยเออเลย กาเฟ่ก็ตั้งการเด่น
ไม่ใช่
ก็ตั้งการเด่นก็ตั้งการเด่นก็ตั้งการเด่น บักด่าได้
ข้ามได้ข้ามได้ถ้าไม่รู้ข้ามได้
เจ้าตะกาแดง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  เจ้าตะกาแดงเจ้าตะกาแดง
กาไม่แก่กาไม่เลย
บักด่าเล่า บักด่าเล่า บักด่าเล่าบักด่าเล่า
เวียดนาม
บักด่าเล่าบักด่าเล่า บักด่าเล่าอยู่ได้
ของนะครับต้นของฝาเหมือนเดิม ลงเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เราไปร้อนแล้วจะได้ก่อน เอาแค่ก่อน นะครับไปถีฟังเป็นใจได้นะ ฟัง เป็นตัวนะครับ แต่ยังหนังเป็นหัวก้างเหมือนเดิมนะครับพอพบเขาหน่อย นะครับเอ๋ก็แล้วนะครับ ขึ้นมาหนังเป็นหัวก้างเหมือนเดิมเดี๋ยวน้อง
ระวังหยอกล้อระวังหยอกล้อ
ส่งเสียงนะครับส่งเสียง ไป นะครับ ที่เดียวเราเล่นไปเลยเอาอย่างเดียวนะครับ
ทิ้งได้เบียร์กอดก็แล่
โน่นต้องอย่างนะครับที่ไหนนะ เอาออกไหม เอาไว้
ระวังเวอร์ว่ะระวังระวัง
เอาออกไว้
ระวังเอ็ด
เอาออกนะครับ
ระวังเอ็ด หนักเว้ยวะ
เอาไว้
ภาพนี้ใช้ไม่ได้แล้วถุมทีเดียวเอาไปไปไปสตาร์ทเลย เอาไปไปไป ไม่ต้องเร็วแรงไม่ต้องเร็วแรงยังไปได้เลยยังไปได้เลย
เอานะครับ
ให้บวกเฉพาะเลขคี่ตั้งแต่ 1 ถึง 10
1 3 5 7 9 1 3 5 7 9 1 3 5 7 9
1 3 5 7 9 ทดได้
3 5 7 9 ที่
เมตร กับ
1 3 5 7 25ครับ
ครับผ่านไป
ไม่ต้องเร็วแรงไม่ต้องเร็วแรงไปเลยไปเลย
ไปไปไป
ข้ามไปเลย
ฟิลิปปินส์อินโด
ต่อไปต่อเลย
พม่าเฮ้ยไอ้มาเลย
มา
กัมพูชา
กัมพูชา
บรูไน กัมพูชาบรูไน
บรูไนบรูไน
เวียดนาม
เวียดนาม
พม่า เวียดนาม เฮ้ย พม่า ลาว
แต่ละที่เพื่อแล้วนะครับ อย่าจะก้ม
เวียดนามพม่า
นะครับ
สิงคโปร์ ไอ้เบ้ไม่ใช่
ฟิลิปปินส์
เราไปที่ดี
พิษตั้งแต่อันแรกแล้วเออนั่นก็พิษไอ้นี่พิษเออ
แอนรถไฟไหมอ่ะ รถไฟอะไรแล้วอ่ะ รถไฟอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวรถไฟอ่ะ
พม่าก็มียาพม่าได้แล้ว
เดี๋ยวรถไฟ ไอ้ไรที่เขาถ่ายรูปนั่น
ดูนึง ได้
อ่ะตึง
ยังอันเดียวแล้วนี่เฮ้ย
อินเลยมาดิ
ลาว
ไต้หวัน
ไต้หวัน
ตายตั้งเพ
ฮ่องกงฮ่องกง
ลาว
มาเก้ามาเก้า
ผ่านไปเลยผ่านไปเลยรูปเดียวแล้วผ่านไปเลย
ไม่ได้ต้องจัดอันนี้
ผ่านไปก่อนผ่านไปได้รูปเดียวนี่ เสียเวลาเดี๋ยวเสียเวลา
นะครับ เสียของเหมือนเดิม ของเหมือนเดิมเอาของอีกของอีก ไป นะครับ นะครับ เดินถึงเหมา นะครับของเหมือนเดิมเสียงหมู นะครับ ขึ้นมาถูกหัวเหมือนเดิมนะครับ
โอ้มันอุ้มเอง
นะครับ นะครับขึ้นมาขึ้นมาถูกหัวกลางเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ